โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า จังหวัดตาก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หมู่ สี่ ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมือง จังหวัดตาก เป็นลักษณะโรงเรียนประจำ เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก พื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไร่ หอนอน ยี่สิบ หลัง บ้านพัก แปด หลัง
ความสำคัญของโครงงาน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า จังหวัดตาก ได้ร่วมกับหมู่บ้านห้วยขนุน อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ได้ร่วมมือกันในการดำเนินโครงงาน การสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ขนมชั้นจากแป้งข้าวบือบอของชนเผ่าปกาเกอะญอ โดยการสร้างอาชีพให้กับชุมชน โดยการใช้ประโยชน์จากโครงงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน โดยการนำผลพลอยได้จากการนำข้าวบือบอ มาบดเป็นแป้ง และนำมาใช้เป็นองค์ประกอบหลักในการผลิตขนมชั้น รวมทั้งสามารถช่วยกระตุ้นให้มีการตื่นตัวในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากพันธุ์ข้าวบือบอของชนเผ่าปกาเกอะญอ เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน นอกจากนี้ยังเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตจากโครงงาน และสามารถเป็นต้นแบบของโครงงานด้านอื่นๆต่อไปในอนาคต วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาผลของการใช้แป้งข้าวบือบอของชนเผ่าปกาเกอะญอ ในการสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ขนมชั้น โดยการประเมินสมบัติทางกายภาพ และการยอมรับทางประสาทสัมผัส ของผู้บริโภคเพื่อคัดเลือกสูตรต้นแบบของผลิตภัณฑ์ขนมชั้น องค์ความรู้ที่ได้จากโครงงานนี้ สามารถนำใช้เป็นแนวทางในการผลิตขนมไทยเพื่อสุขภาพ ช่วยอนุรักษ์ขนมชั้นซึ่งเป็นขนมไทยโบราณให้คงอยู่ สอง เพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากข้าวบือบอให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น ผลการศึกษาจากการดำเนินการของการใช้แป้งข้าวบือบอ สามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขนมชั้นได้ โดยมีรสสัมผัสใกล้เคียงกับแป้งตามท้องตลาด อธิบายผลการศึกษา แป้งจากข้าวบือบอ เมื่อนำมาบดละเอียด สามารถนำมาทดแทนแป้งข้าวเจ้าที่ใช้ทำขนมในท้องตลาดได้ แต่มีความหนาแน่นน้อยกว่าแป้งตามท้องตลาด ทำให้ผลผลิตที่ได้มีสมบัติทางกายภาพ ด้านความหนืดน้อยกว่า ทำให้เมื่อเทียบผลระหว่างขนมชั้นสูตรมาตรฐาน ขนมชั้นจากข้าวบือบอนุ่มกว่าขนมชั้นสูตรมาตรฐาน สรุปผลการศึกษา แป้งจากข้าวบือบอสามารถนำมาใช้ทดแทนแป้งข้าวเจ้าตามท้องตลาดได้ และสามารถกระตุ้นให้ชุมชนนำมาพัฒนาเป็นผลผลิตอาหารจากพันธุ์ข้าวบือบอต่อไปได้ ส่วนผสมผลิตภัณฑ์ขนมชั้นจากแป้งข้าวบือบอมีดังนี้ แป้งมันสำปะหลัง สองบวกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง แป้งข้าวบือบอเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง แป้งเท้า สองบวกเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา กะทิ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใบเตย น้ำตาล สอง ถ้วยตวง เกลือเล็กน้อย วิธีการดำเนินการศึกษา ผสมแป้งทั้งสามอย่างลงในอ่างผสม ใช้กะทิทีละน้อยเมื่อเพื่อทำการนวดแป้ง สิบห้า นาที ใช้กะทิปริมาตร สองร้อย มิลลิลิตร เคี่ยวน้ำตาลให้ละลาย เติมใบเตยลงไป ทำการละลายแป้งโดยใช้น้ำตาลเคี่ยวและกะทิที่เหลือ เติมเกลือเล็กน้อย ใช้ผ้าขาวบางกรอง แบ่งแป้งสองส่วน เติมน้ำใบเตย สองช้อนโต๊ะ ทำการหยอดแป้งขนมลงบนพิมพ์ นึ่งทีละชั้น พอสุกตักออกพักไว้จนกว่าขนมจะเย็นตัวลง แล้วแกะออกจากพิมพ์ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทการเกษตรและอาหาร การสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์ขนมชั้นจากแป้งข้าวบือบอของชนเผ่าปกาเกอะญอ คณะผู้จัดทำ นายเจษฎากิติพิวัฒน์ นางสาวกนิษฐาทองสุรวิโรจน์ นางสาวอัญชลีพันธกิจพาณิชย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง ครูที่ปรึกษาโครงงาน ครู Pornthip Ngamsong ครูวุฒิไกรใจยา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า จังหวัดตาก สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ